สวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เต็นท์เก้วนงกลการ รถบ้านมือสองโคราชนะฮะสาขาจอหอนะครับผมมสุนะครับผมวันนี้เราจะพาไปดูรถอะไร เดี๋ยวพาไปชม สวัสดีครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับรถเจ้า Honda City นะฮะโฉมโมเดลปี 13 ขาวเดิมโรงงานนะฮะสวยเดิมสวยมากจริงๆตัวนี้เป็นตัว V นะตัวนี้เป็นตัว V มาเริ่มด้านหน้าก่อนเลยก่อนที่จะบอกราคาเดี๋ยวโฉบด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะฮะสวยมาก3ชั้นถือว่าออกแบบมาดี โคมไฟหน้านะครับผมเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะโคมไฟยังใสไม่ขุ่น สีด้านหน้าสีรอบคันรถคันนี้ค่อนข้างดีนะครับผมสีคันนี้ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราบอกราคาไอ้นิดนึงก่อนก็ได้ราคาเนี่ย368,000 บาทนะครับผมฟรีดาวไปเลยนะฟรีดาวไปเลยผ่อนก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทเนาะผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาท มาที่ด้านข้างนี่ล้อแม็กอัลลอยล้อแม็กอัลลอยขอบ15นะฮะของเดิมโตต้าไม่ใช่โตต้าสิฮอนด้ายางใช้ได้อีกยาวนะครับผมส่วนตัวด้านข้าง body รถนะฮะจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวานะฮะจะไม่ได้อยู่ที่กระจกมองข้าง มาส่วนที่ด้ามจับจะเป็นด้ามจับโครเมียมนะฮะจากโรงงานเลยแล้วก็กันสาดกันฝนนะตรงรุ่นโรงงานเลยนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูด้านในนะฮะ ด้านในสะอาดมากคันนี้ผมบอกเลยด้านในสะอาด จะเป็นสีครีมสีโทนแบบ สวยๆนะสีครีมสีเบจแบบโอเคเลย มาที่ด้านในกันดีกว่า ด้านในคันนี้โอ้โห รถ2000 ปี 2013 นะ ปี 2013 ไมล์ 97,000 ผมถือว่าเนี่ยรถคันนี้เป็นรถวิ่งในเมืองรถใช้ในเมืองเลยรถในกรุงเทพวิ่งแบบระยะใกล้ๆอย่างเงี้ยก็เลยวิ่งไม่เยอะกับปี 2013 นี่ผมว่า ใช้ค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยวมาพูดกันต่อเลยนะโอเคก็คันนี้ก็จะเป็น ABS แล้วก็จะมีถุงลมนิรภัยเนาะแอร์แบ็กคู่คนขับกับคนนั่งเนาะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เปลี่ยนโหมดได้นะครับเป็นแอร์เป็นแอร์บิดธรรมดานะครับผมแล้วก็ไอ้วิทยุนะฮะ MP3 นะฮะ CD สามารถที่จะพับจอลงมาปั๊บนี่มันจะซ่อน AUX กับสาย USB ตรงนี้นะครับ มาก็ด้านในก็กว้างนะผมบอกเลยช่วงล่างดีแอร์เย็น เดี๋ยวให้มาดูที่กระดูกงูแล้วกันกระดูกงูด้านข้างรถให้ดูกันเยอะๆยาวๆเลยเห็นไหมไล่ขึ้นมาเลย กล้องมาไล่ขึ้นมาเห็นไหมรอยปั๊มเดิมโรงงานเนี่ยไม่มีการได้ดึงไม่ได้ดึงเหล็กใดๆเลยนะแสดงว่ารถคันนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือว่าชนซ้ายชนขวามานะฮะน็อตประตู ก็ยังน็อตประตูเดิมๆนะ ข้างๆประตูยังเดิมๆเห็นไหมแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอใส่นี้เล็กน้อยแป๊บหนึ่ง แป๊บโอเค มาชมด้านใน ตัวรถในด้านหลังอีกรอบนะครับผมข้างในก็เป็นสีเบจนะสีเบจสีครีมสวยเบาะหนังเราหุ้มใหม่นะเบาะหนังเราหุ้มใหม่ตัวเดิมเบาะเดิมเป็นกำมะหยี่นะเบาะหนังก็จะดูแลง่ายดูแลง่ายข้างหลังกว้างขวางไปเที่ยวก็ได้นะครับผมไปเที่ยวก็ได้นั่ง3คน4คนรถเครื่อง 1,500 cc iVTEC รับไหวพุ่งแน่นอนนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยมาส่วนด้านหลังนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูไฟตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนโฉมมาจากตัวที่แล้วแต่ตัวที่แล้วอ่ะมันเปลี่ยนโฉมอะไรรู้ไหมมันเปลี่ยนโฉมแค่ตัวไฟมันจะมีขีดเดียวตัวของโฉมซิตี้โฉมที่แล้วนะมาซิตี้โฉมนี้ก็คือเพิ่มไฟมาเป็น2ขีดข้างหลังก็จะมีสปอยเลอร์แล้วก็มีไฟเบรกอีกดวงหนึ่งอยู่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมี parking sensor อยู่2จุดเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังมันจะระบบแจ้งเตือนว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังเราจะชนข้างหลังนะฮะจะติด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 ไปของมัน มาดูที่ด้านในนะครับผมพูดถึงความกว้างกันก่อน ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมความกว้าง แขนผมเอาเข้าไปข้างในนี่แขนผมยาวๆเนี่ย ก็ถือว่ามันลึกและกว้าง ใส่กระเป๋าเดินทางได้2ใบ แล้วก็ด้านหลังนะฮะฝากระโปรงหลัง นะฮะสีสวยนะสีสวยเดิมเนี่ยสากๆเลยสวยเดิม กันศาสตร์เดิมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่กันศาสตร์ ล้างน้ำฝนข้างตัวรถนะฮะเนี่ยเดิมไม่มีการสาดสีนะครับผมรอยองรอยอาร์คฝากระโปรงยังอยู่เลยนะ นี่ ถือว่าคันนี้รถสวยใช้ได้เลยนะสีค่อนข้างใหม่รถปีโมเดล 2013 เนาะปี 2013 สีค่อนข้างใหม่ก็จะมีการเก็บสีเล็กน้อย ในตัวบอดี้นะครับผมก็ถือว่าดูแลกันไป ก็ถือว่าผมว่าใช้ได้คันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่อง ราคาคันนี้ 368,000 บาทนะฮะลูกค้าดีเครดิตดีฟรีดาวไปเลยหรือ ลูกค้าเข้ามาแล้วอยากได้โปรเนี่ยลูกค้าบอกอุ้ยผมอยากได้โปรมีโปรอะไรบ้างพี่จัดให้หน่อยเดินเข้ามาหาเราเดี๋ยวเราจัดโปรให้นะฮะเราอยากคุยกับลูกค้าต่อหน้านะครับผม ลูกค้าติดเครดิตติดบัตรอีออนติดบัตรเฟิร์สช้อยสามารถออกได้นะที่นี่เราช่วยได้เราช่วยลูกค้าเต็มที่นะลูกค้าอยากได้รถเราก็อยากขายให้ลูกค้านะครับ มาที่ด้านหน้ารถนะครับผมฝากระโปรงรอยอาร์คเดิมนะสติกเกอร์เดิมนะฮะมีแผ่นบุกันความร้อนเดิมนะครับผมเดิมทุกอย่างนะฮะน็อตมีการขยับทำสีเล็กน้อยนะครับผมมาส่วนที่ด้านห้องเครื่องนะฮะเครื่องตัวนี้ 1,500 cc iVTEC นะครับผมเห็นไหมแก้มข้างสองข้างนะฮะไม่มีการดึงหรือทำสีสาสีนะครับผมน็อตยังไม่กระดิกเลยนะเห็นไหมคานข้างหน้าหม้อนงหม้อน้ำเนี่ยเป็นคานเดิมนะครับผมรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหนักมาแต่ใดๆนะครับผม 368,000 บาทใครอยากได้รถสวยๆใช้รีบนะฮะรีบนะฮะติดต่อมาเลยนะฮะติดต่อมาเบอร์นี้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะขึ้นเพจให้ด้วยนะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์เพจได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่างๆนานารถหลายๆคันหลายๆแบรนด์มาให้ลูกค้าได้เลือกชมนะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจเราต่อไปนะอย่าลืมติดเครดิตไม่เกิน90วัน ออกรถได้นะครับผมเกษตรกรเข้ามาหาเราอยากได้รถออกรถได้นะครับผมพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับออนไลน์นะอยากได้รถออกได้นะครับผมมาหาเราที่แก้วนงกลการสาขาจอหอนะครับผม แล้ววันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย